สระใครเมืองน่าอยู่ ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลือเลื่องในคุณธรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสระใครขอเสนอผลการดำเนินงานของกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้าบ้านดงมุกหมู่ที่ 8 ตำบลคอกช้าง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย มีสมาชิกกลุ่มทั้งหมด 5 คน โดยมีนางสุมนทาตู้ทอง เป็นประธานกลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้าบ้านดงมุกก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2556 เริ่มจากการขอยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 50,000 บาท เพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการเย็บ โดยซื้อจากเย็บผ้า ซื้อผ้าขาวม้าจากกลุ่มทอผ้าในหมู่บ้านใกล้เคียง มาแปรรูปเป็นกระเป๋า พวงกุญแจ ผ้าเช็ดมือ หน้ากากอนามัย ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนสินค้าโอท็อปกับกรมการพัฒนาชุมชนเป็นที่เรียบร้อย สมาชิกกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตและการจำหน่ายสินค้า ทั้งจากลูกค้าสั่งซื้อทางออนไลน์ และการเข้าร่วมกิจกรรมจำหน่ายสินค้าตามงานที่ส่วนราชการต่างๆจัดแสดง ทำให้สมาชิกสามารถชำระหนี้ได้ตามรอบระยะเวลาที่กำหนด สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีบ้านดงมุกหมู่ที่ 8 ตำบลคอกช้าง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย ขอขอบพระคุณกรมพัฒนาชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้การสนับสนุนเงินทุนกู้ยืมพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้สมาชิกสตรีได้มีเงินทุนมาประกอบอาชีพ ทำให้เกิดรายได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้